รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
คุณไม่จำเป็นต้องขับรถไปทำงานแบบเหี่ยวเฉาทุกวัน ไม่ต้องเอื้อมการล้างจาน เบื่อการซักผ้า เบื่อที่ต้องซื้อของเข้าบ้าน คุณสนุกกับสิ่งเหล่านี้ได้ คุณถามว่างั้นก็บอกมาสิว่าต้องทำยังไง <laughs> ฉันจะบอกแน่ เอาละสุดสัปดาห์นี้ ฉันจะเทศนา3ช่วงด้วยกัน คืนนี้พรุ่งนี้เช้าและพรุ่งนี้บ่าย และฉันจะสอนเรื่องความสุขและความชื่นชมยินดี แต่ถ้าเทียบกับเรื่องความสุข ฉันจะพูดเรื่องความชื่นชมยินดีมากกว่า วิธีที่คุณจะมีความสุขกับชีวิตไม่ใช่แค่วันหยุด งานฉลอง หรือไปช้อปปิ้ง หรือเป็นวันที่เกิดขึ้นยากมากๆ หรือเรื่องที่ตื่นเต้นที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะเราทุกคนรู้ดีว่านั่นคือ พูดได้ว่าเกิดขึ้นนานๆครั้งและน้อยมาก ในชีวิตเรา เราคงไม่เจอเรื่องที่สวยงามตลอดเวลาจริงไหม ส่วนใหญ่แล้ว ชีวิตเราเป็นเรื่องธรรมดา ตื่นนอน เข้านอน ไปทำงาน กลับบ้าน ล้างจาน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ ตัดหญ้า ไปร้านขายของ ซักผ้า ทำอาหาร นั่งดูคนกินอาหาร ล้างจานให้เรียบร้อย วันถัดมาก็ตื่นมาใหม่ไปทำงาน และฉันเชื่อว่ามีวิธี ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้าที่เราสามารถเพลิดเพลินกับทุกอย่างที่เราทำได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าฉันอยากจะถามคุณว่ามีใครสนุกกับการขับรถไปทำงานบ้าง มีใครสนุกกับการซักผ้าบ้าง มีใครสนุกกับการทำความสะอาดบ้าง ถือว่าพระเจ้าอวยพรคุณจริงๆที่ชอบทำความสะอาดบ้านอะไปซื้อของใช้จำเป็นแหละ มีใครชอบซื้อของเข้าบ้านบ้าง โอเค ฉันคิดออกหลายอย่างเลย อย่างเช่นฉันเองไม่ใช่คนตื่นเช้า ดังนั้น เวลาฉันตื่นนอน ความคิดแรกของฉันจะไม่ใช่กระโดดจากเตียงและพูดว่าอรุณสวัสดิ์ทุกคน บอกตามความจริงเลยความคิดแรกที่เกิดขึ้นโอ้ยพระเจ้าลูกไม่อยากตื่นเลย เอ้ยไม่อยากตื่นลูกไม่อยากตื่นเลย แต่พระเจ้าเปิดเผยบางอย่างกับฉันที่ฉันจะแบ่งปันกับคุณในสัปดาห์นี้ที่ฉันคิดว่า น่าจะเปลี่ยนหลายอย่างในชีวิตคุณได้เลย หลายสัปดาห์ก่อนฉันอยู่ที่ร้าน เป็นร้านขายเสื้อผ้าและมี พนักงานกำลังจัดการเรื่องการจ่ายเงินให้ฉันอยู่มีผู้หญิง 2-3 คนยืนอยู่ ด้านหลังฝั่งนี้ ฉันอยากจะเรียกพวกเขาว่าเป็นผู้หญิงสูงวัยแต่เขาน่าจะอายุพอๆกับฉันก็เลยไม่พูดดีกว่า เอาเป็นว่า พวกเธอดูมีอายุแต่ไม่เหมือนฉันเพราะฉะนั้น <laughs> คุณควรเห็นด้วยกับฉันนะ <laughs> เพราะฉันออกกำลังกายหนักมาก แล้วคนหนึ่งก็พูดกับเพื่อนว่า เป็นยังไงบ้างเธอตอบว่าก็ให้ผ่านไปเป็นวันๆแล้วเธอก็ถามกลับว่าแล้วเธอล่ะเป็นยังไงเธอตอบว่าฉันก็เหมือนกันก็พยายามให้มันผ่านไปวันๆทำให้ฉันคิดว่าเฮ้ยมันน่าเศร้าเกินไปป่ะเพราะคนส่วนใหญ่ ก็กำลังเป็นแบบนั้น อยู่รอดไปวันๆผ่านไปวันๆแต่พระเจ้ามีอะไรอีกหลายอย่างมากกว่านั้น ให้เรา สำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรที่เอาแค่ให้ผ่านไปก็พอ พระองค์คือพระเยโฮวาเอลชัดดาย พระเจ้าแห่งอะไรนะมากเกินพอไม่ใช่แค่เพียงพอหรือเกือบจะพอแต่มากเกินพอเอาละ ฉันอยากจะอธิบายว่าทุกๆคนในที่นี้มีความสุขอยู่แล้วถ้าคุณมีพระเยซูคุณก็มีความสุข มันอยู่ในคุณอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ แต่มารพยายามอย่างหนักพยายามขัดขวางไม่ให้มันออกมา หรือไม่ให้เรารู้สึกเพราะความยินดีในพระเจ้าคือกำลังของคุณ ฉันเชื่อว่าความสุขมีพลังฉันเชื่อว่าความสุขคือการรักษา ฉันคิดว่าคนที่มีความสุขที่สุดคือคนที่รู้สึกดีที่สุด อาเมนไหม ดังนั้นฉันคิดว่าเราต้องมี ความสุขให้มากที่สุดความสุขมีตั้งแต่ ความตลกไปจนถึงความสงบสุข ดังนั้นการมีความสุขไม่ได้หมายความว่าคุณจะหัวเราะทั้งวันมีเสียงเฮฮาตลอดชีวิต แต่ยังหมายความว่าคุณมี ความสุขอย่างสงบ กับชีวิตทีนี้ทุกคนมีบุคลิกแตกต่างกัน ลูกสาวของฉันลูกสาวคนหนึ่งของฉันฉันมี2คนเป็นคนที่เข้มแข็งมาก ฉันไม่รู้จะเรียกว่ายังไงดีแต่ ตอนที่ฉันศึกษาเรื่องบุคลิกภาพ เธอจะถูกจัดว่าเป็นคนร่าเริงสดใส สดชื่น เธอเป็นคนที่ชอบตื่นเช้าอรุณสวัสดิ์ทุกคนเป็นไงบ้างวันนี้คือเธอจะตื่นเต้นมาก กับเรื่อง เล็กน้อยที่แสนจะธรรมดา ฉันบอกเลยว่าไม่ใช่เพราะจิตวิญญาณของเธอเติบโตมากกว่าคนอื่นคือเธอ เติบโตฝ่ายวิญญาณรักพระเจ้าและเธอก็สอนพระวจนะพระเจ้าด้วยแต่เธอเป็นคนที่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของบุคลิกส่วนตัวดังนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าบุคลิกของแต่ละคนต่างกันวันก่อนเธอโทรหาฉันเธอไปที่บ้านฉันก่อนหลังจากนั้นก็โทรมาเธอบอกว่าโอ้ลูกไปซื้อไฟคริสต์มาสมาเพิ่มอีกหลังจากที่ออกจากบ้านแม่น่ะเธอบอกว่าแม่รู้ไหมลูกตื่นเต้นสุดๆจนแทบจะหายใจไม่ออก คุณต้องเข้าใจก่อนว่าฉันไม่มีปัญหากับวันคริสต์มาสเลย ฉันชอบประดับไฟ และฉันก็ไม่เคยแทบจะหายใจไม่ออกกับเรื่องพวกนี้เลย ไม่เคยมีในนิสัยของฉันเลยสักนิดอาเมน ดังนั้น <laughs> เวลาฉันบอกว่า คุณทุกคนมีความสุขกับทุกๆเรื่องในชีวิตได้ฉันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้อง เป็นเหมือนเธอหรืออาจจะเป็นเหมือนคนอื่นมีใครรู้จักคนที่เป็นแบบนี้บ้างคนที่เป็นแบบนี้พวกเขาจะตื่นเต้นได้กับทุกเรื่องเลย คือถ้า ให้ยอมรับมาตรงๆถ้าคุณเป็นประเภทนิ่งๆแข็งๆแบบชัดเจนเลยบางครั้งคนแบบนี้จะทำให้คุณรำคาญว่าไหม บางครั้งคุณจะคิดในใจว่าโอ้ยเอาอีกแล้ว ไม่มีใครเขาหายใจไม่ออกกับเรื่องไฟคริสต์มาสหรอก แต่เธอคนหนึ่งล่ะที่เป็น ความเพลิดเพลิน ขอถามคุณอย่างหนึ่งคุณมีความสุขไหมเวลาเห็นลูกๆของคุณมีความสุข โอเค คุณมีความสุขไหมเวลาเห็นพวกเขาเศร้าใจหดหู่ ตำหนิขี้บ่น เหนื่อยหน่ายหวาดกลัวกังวล มีแต่ความกระวนกระวาย แล้วถ้าพวกเราเองในฐานะมนุษย์ยังรู้สึกอย่างนั้นกับลูกๆของเราคุณคิดว่าพระเจ้าจะรู้สึกยังไง ปัญหาอย่างหนึ่งที่หลายคนมีไม่ใช่ทุกคนนะแต่บางคนฉันก็มีปัญหาเรื่องนี้คือ พวกเขา ไม่ได้ คิดว่า หรือไม่รู้ว่าพระเจ้าอยากให้และเห็นด้วยที่ให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉันเหมือนจะขาดช่วงวัยเด็กไป ชีวิตตอนนั้นไม่ดีเลยเพราะฉันอยู่ในครอบครัวที่ใช้ความรุนแรงทุกอย่างในบ้านไม่มีอะไรมีความสุขเลย ตอนนั้นฉันยังจำได้ว่าเคยถูกดุเพราะฉันเล่นและหัวเราะเสียงดัง หยุดเล่นได้แล้วพ่อจะพูดแบบนั้น ดังนั้นดูเหมือนว่า คนจะพอใจฉันมากกว่าถ้าฉันทำงาน ดังนั้นฉันก็เลยรู้สึกว่าการทำงานดีกว่าการสนุกสนานร่าเริง คือจนกระทั่งฉันอายุเกือบ50จริงๆแล้วฉันจะรู้สึกผิดแทบทุกครั้งที่ฉันมีความสุขกับตัวเองเพราะฉันจะคิดว่าฉันยังมีงานที่ต้องทำอยู่ และถ้าฉันคิดถูกมีบางคนในการประชุมครั้งนี้ ยังไงก็แล้วแต่ฉันคิดถูกนะ มีบางคนในที่ประชุมนี้ อาจจะมีหลายคนด้วยซ้ำที่ถ้าฉันไม่ได้พูดเรื่องนี้กับคุณ คุณจะนั่งอยู่ที่นี่แต่ไม่มีความสุขเลยตลอดการประชุมเพราะว่าคุณจะเอาแต่คิดถึงทุกอย่างที่จริงๆคุณควรจะอยู่ที่บ้าน แล้วทำให้เสร็จ ทั้งที่มันยังกองอยู่ตรงนั้นรอให้คุณกลับไปจัดการให้เรียบร้อย มีไหมยกมือแค่ครึ่งเดียวก็ได้นะ ดูสิมีหลายร้อยคนเหมือนกันนะ เอาละมันหมายความว่าอะไร ฉันขอบอกอย่างหนึ่งที่ฉันเรียนรู้มาแล้วยังไงพรุ่งนี้ฝุ่นก็มาอยู่ดี ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันสกปรกแบบนั้นไปตลอดนะ แต่ว่านั่นไม่ได้หมายความว่าคุณห้าม หยุดทำงานอันที่จริงคุณจะทำงานได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าคุณหยุดพักบ้างแล้วไปทำสิ่งที่คุณชอบในที่สุดฉันมาถึงจุดที่ตลอดทั้งวันฉันจะหยุดพักสั้นๆ5นาทีฉันเคยทำเรื่องหนึ่งต่ออีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งต่ออีกเรื่องหนึ่งจนตอนนี้ฉันมาถึงจุดที่อย่างเช่นหลังจากออกกำลังกายฉันออกกำลังกายกับเทรนเนอร์วันจันทร์พุธศุกร์ออกกำลังกายนี่เหนื่อยมากนะสิ่งถัดไปคือการชำระร่างกายฉันก็จะตรงไปอาบน้ำทันทีทำผมทำโน่นทำนี่แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วฉันจะไปนั่งเก้าอี้เอนเบาะแล้วฉันก็นั่งอยู่ตรงนั้นสัก5หรือ10นาทีพักเหนื่อยจากการออกกำลังกายก่อนแล้วถึงค่อยไปทำอย่างอื่นแล้วคุณจะทึ่งกับช่วงเวลาสั้นๆ5นาทีหยุดพักผ่อนเล็กๆที่สามารถฟื้นฟูทำให้คุณสดชื่นยิ่งกว่านั้นยังช่วยให้คุณมีความสุขกับวันของคุณด้วยถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการจัดการกับเรื่องธรรมดาทั่วไปทีนี้เราจะมาดูพระคัมภีร์4ตอนด้วยกันฉันอยากให้คุณตั้งใจดูจริงๆเพราะว่าช่วงแรกที่พระเจ้าเริ่มสอนว่าพระองค์อยากให้ฉันมีความสุขกับชีวิต พระเจ้าไม่ได้สร้างให้เราทำงาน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 ทำผลงานทำผลงานแค่นั้น นี่คือข้อพระคัมภีร์ที่พระเจ้านำให้ฉันได้เจอเป็นข้อที่ช่วยเปิดตาฉันจริงๆยอห์นบทที่10ข้อ10จริงๆเรื่องนี้สำคัญกับฉันมากเราถึงขั้นตั้งชื่อรายการของเราว่ารายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน ง่ายๆเลยเป็นเพราะว่าฉันมีปัญหากับการเรียนรู้ที่จะมีความสุข สำหรับบางคนอาจจะฟังดูไร้สาระแต่มีใครบ้างที่คิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระเลยคุณเข้าใจชัดเจนว่าฉันกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่โอเคมีเยอะเลยขอบคุณพระเจ้าที่เรามีคำสอนที่เหมาะกับวันนี้เลย ยอห์นบทที่10ข้อ10ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลาย แต่เรามาเพื่อมีใครดีใจบ้างที่พระเยซูเสด็จมา ฉันชอบวิธีการวางประโยคมารมาเพื่อจะทำสิ่งนี้แต่เรามา เพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตหมายถึงที่มีความสุข ไม่ใช่แค่มีชีวิตแต่มีความสุขกับชีวิตด้วย และจะได้อย่างครบบริบูรณ์เต็มล้นจนไหลออกมาทุกคนพูดพร้อมกันฉันจะมีความสุขกับชีวิตของฉัน เห็นไหมเราใช้ชีวิตตามธรรมชาติแต่พระเจ้าเพิ่มเติมสิ่งที่เหนือกว่านั้นให้ คุณสามารถใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาแม้กระทั่งเวลามีปัญหาคุณก็ยังมีความสุขกับตัวเองได้ แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างคืนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องมุมมองเพราะว่าชีวิตส่วนใหญ่ของเราขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองมันยังไงเป็นเรื่องที่เราต้องตัดสินใจ อาเมนไหม เอาละ สังเกตประโยคที่ว่าอย่างครบบริบูรณ์ เต็มล้นจนไหลออกมาไม่ใช่มีแค่พอให้มันผ่านไปได้ไม่ใช่โอ้ยก็ขอให้แค่ผ่านไปวันๆแต่มีความสุขมากพอสำหรับตัวเองแล้วยังกระเด็นไปถึงคนอื่นด้วย ที่อาจทำให้เขารู้สึกหิวกระหาย ในสิ่งที่คุณมี พระเยซูทรงสอนให้ผู้เชื่อติดสนิทกับพระองค์ในยอห์นบทที่15เกี่ยวกับการติดสนิทในพระองค์ถ้าท่านสถิตอยู่ในเราและถ้อยคำของเราสถิตอยู่กับท่านท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นถ้าท่านสถิตอยู่ในเราท่านจะเกิดผลมากมายพระองค์ตรัสถึงการติดสนิทถึง10ข้อ ติดสนิทในความรักของเรา ติดสนิทหมายถึงมีชีวิตอยู่อาศัยอยู่ยึดมั่นและพักพิงใน พักพิงและติดสนิทในพระเยซู ในข้อ11พระองค์ตรัสว่าเราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านแล้วบอกหมดแล้วเรื่องการติดสนิทพระองค์ตรัสว่าเราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราอยู่ในท่านและให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม ดังนั้นฉันคิดว่าเราคงจะมีความสุขไม่ได้แน่ถ้าเราไม่หยุดพักในพระเจ้า มันเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณจะกังวลกระวนกระวายแล้วมีความสุขไปพร้อมกัน อาเมนไหม คุณจะเหนื่อยล้าจนไม่มีเรี่ยวแรงทำอะไรตลอดเวลาแล้วจะมีความสุขกับชีวิตไปด้วยมันเป็นไปไม่ได้ เราต้องสร้างสมดุลในชีวิต โดยส่วนใหญ่แล้วความสุขนี่แหละ ที่จะช่วยให้เราลุกขึ้นมาใหม่และ ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตไปได้ ในฉบับขยายความกล่าวว่าเราได้บอกสิ่งเหล่านี้แก่ท่านแล้วเพื่อความยินดีและความปิติยินดีของเราจะอยู่ในท่าน เพื่อความยินดีและความยินดีของท่านจะมีอย่างครบบริบูรณ์ แล้วในยอห์นบทที่16ข้อ24กล่าวว่าจนบัดนี้พวกท่านก็ยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเราจงขอเถิดแล้วจะได้เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยมในฉบับขยายความกล่าวว่าจงขอแล้วจะได้เพื่อความสุขของท่านจะเต็มเปี่ยมฉันว่าเราใช้เวลาขอเยอะมากแต่เราไม่ได้ใช้เวลาในการหยุดรับเอาไว้บ้างเลย ขอบคุณ ไม่เป็นไรลองคิดดูฉันอยากให้คุณใคร่ครวญ เพราะฉันอยากจะบอกคุณว่าไม่มีอะไรทำให้มารโกรธได้มากกว่า การที่คุณเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับตัวเองในทุกๆสถานการณ์ คุณไม่จำเป็นต้องขับรถไปทำงานแบบเหี่ยวเฉาทุกวัน ไม่ต้องเอื้อมการล้างจานเบื่อการซักผ้าเบื่อที่ต้องซื้อของเข้าบ้าน คุณสนุกกับสิ่งเหล่านี้ได้คุณถามว่างั้นก็บอกมาสิว่าต้องทำยังไง ฉันจะบอกแน่ ฉันเองก็อยากจะบอกคุณเต็มทีแต่ว่า ฉันจะให้คุณรอก่อน จงขอเถิดแล้วจะได้เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยมมีคนมากมายไม่เก่งเรื่องรับเอาซะเลย คุณก็ไม่ชอบใช่ไหมเวลาคุณให้ของคนอื่นแล้วเขาก็พูดมาอยู่นั่นแหละว่าไม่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 ฉันคิดในใจช่วยรับไปหน่อยเถอะ ขอร้องรับไปเถอะ หลายครั้งเราไม่รู้วิธีรับเอาจากพระเจ้ารู้ไหมมีบางคนคืนนี้ที่ต้องรับเอาพระเมตตาของพระเจ้าไว้ มาค่ะเป็นของขวัญฟรีๆ แต่คุณยังโกรธตัวเองอยู่กับเรื่องที่คุณทำผิดไปเมื่อปีที่แล้ว คุณขอให้พระเจ้ายกโทษให้คุณแล้วคุณก็เชื่อด้วยว่าพระองค์ยกโทษให้แล้วแต่คุณยังไม่ให้อภัยตัวเองเพราะคุณไม่ยอมรับพระเมตตาจากพระเจ้า พระเมตตาคือการที่พระเจ้าทำดีให้คุณทั้งที่คุณไม่สมควรได้รับ ถ้าคุณเข้าใจจริงๆว่าพระเมตตาคืออะไรคุณก็จะมีความสุข ในยอห์นบทที่17ข้อ13 ฉันจะอ่านฉบับขยายความฉันจะอ่านทั้งคู่เลยละกันทั้งอมตะธรรมและฉบับขยายความบัดนี้ข้าพระองค์กำลังไปหาพระองค์แต่ที่ข้าพระองค์กล่าวสิ่งเหล่านี้ขณะยังอยู่ในโลกเพื่อว่าพวกเขาจะได้รับความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมอยู่ ภายในพวกเขา คราวนี้มาดูฉบับขยายความ แต่บัดนี้ข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์ข้าพระองค์กล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ในโลกเพื่อให้เขาได้รับความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมเพื่อให้เขาทำไมนะ อะไรนะ โอ้โห พระองค์กำลังบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อแต่พระองค์อยากให้เราสัมผัสถึง ความยินดีของพระองค์และได้สัมผัสถึงชีวิตที่มีความสุขใช่ไหม คุณรู้ไหมฉันเชื่อในเรื่องความเชื่อการวางใจ ด้วยความเชื่อรอคอยด้วยความเชื่อ แต่รู้ไหมมีบางครั้งที่ฉันก็อยากได้รับเหมือนกัน ฉันอยากสัมผัสถึงการได้รับมันมาฉันอยากจะบอกคนอื่นว่านี่เป็นเรื่องจริงการรอคอยนี่มันคุ้มค่าจริงๆมาค่ะ เพื่อว่าพวกเขาจะได้รับความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมอยู่ภายในพวกเขาคิดดูสิว่าพระเยซูมีความสุขมากแค่ไหนพระองค์ตรัสว่าเราอยากให้เจ้ามีความสุขเท่าที่เรามี เราอยากให้เจ้าเพลิดเพลินเหมือนอย่างที่เราเป็นเราอยากให้เจ้ามีความสุขมากเท่าๆกับที่เรามีความสุขกับการมีชีวิต ฉันไม่รู้คุณคิดยังไงนะแต่ฉันชอบมาก ฉันเชื่อว่าการศึกษาเรื่องความชื่นชมยินดีนั้นสำคัญมากๆ เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าอยากให้เรามีความสุขกับชีวิตของเรา ทุกคนพูดพร้อมกันพระเจ้าต้องการให้ฉันมีความสุขกับชีวิตของฉัน แต่แน่นอนว่าเราจะใช้ชีวิตเหมือนพักร้อนตลอดเวลาไม่ได้ บางคนไม่ได้สนุกกับการพักร้อนอยู่แล้วเพราะคุณเอาเวลาทั้งหมดไปกังวลกับปัญหาของคุณ เราต้องการสิ่งพิเศษในชีวิต บางครั้งคุณมาถึงจุดที่คุณรู้สึกว่า พระเจ้าลูกอยากให้พระองค์ทำอะไรสักอย่างให้ลูก สำแดงบางอย่างให้ลูก ฉันไม่สนหรอกว่าคุณเป็นใครหรือทำอะไรเมื่อถึงเวลาทุกคนจะมาถึงจุดนั้นฉันเองก็เพิ่งผ่านช่วงหนึ่งมาที่ว่าโอเคพระเจ้า ลูกทำงานนี้ด้วยความเชื่อมานานแล้ว ลูกขอให้พระองค์ทำสิ่งพิเศษให้ลูกด้วย ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ขอให้พระเจ้าทำสิ่งพิเศษให้คุณเวลาคุณถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าคุณต้องการจริงๆฉันอธิษฐานเรื่องนี้มา 2-3 วัน แน่นอนว่ามี 3-4 อย่างเกิดขึ้นหลังจากนั้นมันอาจจะไม่มีความหมายกับคุณขนาดนั้นแต่ฉันสัมผัสได้ว่าพระเจ้าส่งสัญญาณให้กับฉัน คุณชอบไหมเวลาที่ได้สัญญาณเล็กๆว่า เราอยู่นี่ เราได้ยินแล้วเราจะดูแลเจ้าเอง หลายครั้งที่เราชอบทำคือเรามักจะไปโกรธคนอื่นเพราะว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งที่เราอยากได้แทนที่เราจะร้องทูลพระเจ้าให้พระองค์ประทานสิ่งที่เราต้องการคุณฟังฉันอยู่หรือเปล่า ฉันโกรธเดฟเพราะเขาไม่ทำนั่นไม่ทำนี่ไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้ฉันเป็นอย่างนั้นนานหลายปีซึ่งบอกได้เลยว่าไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีทางเปลี่ยนคนที่คุณแต่งงานด้วยได้แน่กับการโทษว่าเขาไม่ทำให้คุณมีความสุข ครั้งหนึ่งพระเจ้าตรัสกับฉันว่าเลิกโยนหน้าที่ให้เดฟรับผิดชอบความสุขของเจ้าได้แล้ว มาค่ะเรื่องนี้อาจจะปลดปล่อยบางคนให้เป็นอิสระ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาฉันหลังจากจบการประชุมแบบนี้ฉันไม่ได้สอนเรื่องนี้มานานแล้วแต่ว่าเธอมาขอบคุณฉันที่อนุญาตให้เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ ฉันสัมผัสได้ว่าคืนนี้อาจจะมีบางคนเป็นแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉันเชื่ออย่างสุดใจว่าแต่ละเรื่องที่พระเจ้าให้เทศนาในแต่ละที่นั้น เป็นถ้อยคำที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมสำหรับสถานที่นั้นๆ และมีบางคนที่นี่คืนนี้ที่ต้องการเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง อย่างที่ฉันบอกไปจนฉันอายุได้ประมาณ50ถึงได้เริ่มเรียนรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้ฉันมีความสุขกับชีวิตจริงๆและ ฉันจำได้ว่าคืนหนึ่งฉันนอนอยู่บนโซฟานั่งดูหนังหลังจากทำงานมาทั้งวัน ฉันทำงานหนักมาตลอดและ ระหว่างที่นั่งกินป๊อปคอร์นอยู่ จู่ๆฉันก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ของความรู้สึกผิดแผ่ขยาย อยู่รอบๆตัว คุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหมเวลาคุณอยากจะพักผ่อน <laughs> หรือมีความสุขกับตัวเองอย่างเช่น ฉันน่าจะไปทำ หรือนึกออกไหมฉันควรจะทำหรือควรทำไม่ควรทำแล้วฉันก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้าทำไมลูกถึงรู้สึกแบบนี้ตลอดเวลา พระองค์ตรัสว่าเพราะเจ้าคิดว่าเจ้าไม่สมควรมีความสุขกับตัวเองน่ะสิ อย่าลืมว่าด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้าเราสามารถเรียนรู้ที่จะสนุกกับทุกอย่างที่เราทำในชีวิตได้ซึ่งรวมถึงงานประจำวันทั่วๆไปที่เราทำอยู่ด้วย ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขกับชีวิตบ้างเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ